ผมพามาดูเครื่องอัดสากลครับ อันนี้เป็นเครื่องอัดของผู้ใหญ่เชิญนะครับ ใช่ไหมครับ อ๋อ ของผู้ใหญ่เชิญ
นั่นตรงนู้นก็มีที่กูเรียกตัวตัวใหม่
อ๋อมีซิคูเรียใหม่อีกด้วย
ถัดไปเนี่ยอยู่ตรงนี้ใกล้ๆป้าคนนู้น
ครับ ผม
ฟางเต็มโกดังไม่ได้
อันนี้มีโรงเก็บอย่างดีครับ
อ่าลองเก็บ
ฝนตกมาก็ไม่เปียกไม่ผุครับ
นู่นโกดังใหญ่อยู่นู่นยังไม่ได้เปิดทุกคนเลย
อ๋อ มีโกดังใหญ่อยู่ อยู่ทางนู้นอีกโกดังนะครับ พอดีมาขึ้นฟางที่โกดังของผู้ใหญ่ครับ ก็เลยขอขออนุญาต มาถ่าย วิดีโอดูเครื่องอัดสากลครับ ความแตกต่างของสากลกับซิโคเรีย พูดถึงว่าก็จะคล้ายๆกันครับ ระบบการทำงานของชุดมัด หรือจะเป็น กระปุกเกียร์ โซ่ ก็จะดูคล้ายๆกันครับ เห็นผู้ใหญ่บอกว่า มีอย่างเดียวที่ ใช้ด้วยกันไม่ได้ก็คือ กระสวยครับ กระสวยส่งเชือกครับ สากลอะไหล่ ชุดมัดครับ อันนี้ดูชุดมัดครับ ก็จะการทำงานก็จะเหมือนกับซิคูเรียครับ คล้ายๆกันเลย คล้ายๆซิคูเรียครับ แต่ว่ารูป body ครับ body อาจจะแตกต่างกันหน่อยครับ สากลดูเหมือนจะแน่นหนา ตรงที่ การยกกาดครับ โอ้อันนี้ตัวค้ำเป็นตัวใหญ่ฮะ ค้ำเป็นตัวใหญ่ แล้วอันนี้กล่องใส่เชือกครับ ก็จะไม่เหมือนกันครับ กล่อง กล่องใส่เชือกด้านหลังครับ นี่ครับ อ่าผมพามาดูครับ อันนี้กล่องใส่เชือกด้านหลังก็จะใส่สีม้วนคือกันครับ แต่ว่าอ่า body จะไม่เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นเหลี่ยมทรงเหลี่ยมครับ ถ้าซิคูเรียจะเป็นทรงตรงๆนะฮะ แล้วก็สากลจะมี มีตัวนี้ครับ ซิคูเรียไม่มีครับ เป็น เหมือนกับตัวยกกาดที่มีล็อกด้วยนะครับ ตัวยกกาดที่มีล็อกนี่ครับ จะมีล็อกแบบนี้ครับ แต่ของซิคูเรียไม่มีฮะ ซิคูเรียไม่มี อันนี้เป็น ขออนุญาตผู้ใหญ่มาถ่าย อันนี้เป็นสากลไง สากลจะ พวกก้านสูบ อันนี้ก้านสูบนะครับ ก็จะ จะจะยาว เหมือนกับจะเล็กกว่าไหม ก้านสูบ พวกมอเล่พวกฟรีคาร์ดเหมือนกันครับ ใช้ระบบเดียวกับซิก
เหมือนกับที่ เหมือนกับที่
แต่พวก body ก็จะแตกต่างกัน นะครับ ใครสนใจก็ สอบถามได้ครับ หรือมีปัญหาตรงจุดไหน ที่จะพอแนะนำกันได้ก็จะแนะนำครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูขาเขี่ยครับ ขาเคลียร์ ตรงนี้อันนี้จะเป็นกลมๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะกลม ถ้าเป็นซิคูเรีย จะเป็นเหลี่ยมครับ ขาเคลียร์หน้าขาเคลียร์หลัง นี่ครับ ตัวหลัง นี่ตัวหน้าครับ อืม โอเคครับ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ อันนี้เป็นโกดังของผู้ใหญ่ครับ มาได้มาอาศัยแล้วก็มาซื้อฟางที่โกดัง วันนี้มีโอกาสนำทุกท่านมาชมเครื่องอัดฟางสากลอะไหล่ครับ ก็สมควรเก็บเวลาเงาะป่าลั่นทุ่งขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ